ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดี SK Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ ทั้งลูกนะฮะทั้งลูกเลยนะครับของ วีออสเจน 1นะครับ ถึง ใช้เวลา นานแค่ไหนไม่แน่ใจนะครับ ก็มาดูนะครับวิธีการ ถอด นะครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับ ก็จะไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะเพราะว่า ของ วีออสเจน 1เขาแบบมาให้อยู่ ด้านหน้านะครับพร้อมกับแผง อะไรเนี่ยคอยร้อน นะครับเขาเรียกคอยร้อนเนาะของแอร์นะแล้วก็ติดกับหม้อน้ำนะครับ ซึ่งคอยร้อนนะครับแผงไปเจออยู่ด้านหน้าสุดนะครับแล้วตามด้วยหม้อน้ำแล้วก็พัดลมนะครับ แล้วก็มีสาย ที่เชื่อมกับ ห้องเกียร์อัตโนมัติเนาะเขาเรียกว่าห้องเกียร์หรือว่าตัวเกียร์เนาะเข้าไปใน ตัวล่างของหม้อน้ำนะครับ มันจะมี โครงนะครับหลักๆหนึ่งอันอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็ถอดออกมา ด้านบนนี้ก็สามารถถอดหม้อน้ำได้เลยนะครับพร้อมกับพัดลมนะครับ จะมีสกรูนะครับ ไม่กี่จุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี 10 จุดประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ สักครู่นะฮะ กำลังอธิบายอยู่นะว่าการเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับ อย่างน้อยอายุ 20 ปีแล้วนะครับ ก็ให้แต่การเปลี่ยนดีกว่านะครับ ถ้าว่า มีความเสียหายขึ้นมานะครับ จะ เสียหาย ไม่ใช่แค่หม้อน้ำนะครับ ก็จะลามไปที่อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ดังนั้น นะครับ ใครที่ใช้ วีออสเจน 1 ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ เพราะว่าอายุเกือบ 20 กว่าปีนะฮะเพราะว่า 2023 เนาะ รุ่นนี้ก็ประมาณ 2003 ก็ นำเข้าๆก็ประมาณ 20 กว่าปีนะครับ อันนี้จุดแรกนะฮะที่เราจะถอดสกรูออกมานะ ให้มันเป็นตัวผู้เนาะ อันนี้ก็ประมาณใช้เบอร์ 10 นะครับ ใช้เบอร์ 10 เราจะใช้ประแจแบบ 3T นะหรือว่า ประแจบล็อกอะไรก็ตามสะดวกนะฮะ ก็ดูที่ความถนัดของเราแล้วก็ความ คล่องตัวในการทำงานนะครับ ผมก็ใช้ประแจบล็อกนะครับ ก็ขันไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ดีกว่านะครับ โดนกล้อง ยังไงดี ก็ประมาณนี้นะครับ กล้องนี้จะปรับลำบากนิดนึงนะฮะ มันจะมี ไม่กี่จุดนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนั้นนะครับ ต้องดูนะครับว่า ขนาดเล็กขนาดยาวนะอยู่ฝั่งไหนนะครับ Ya. Follow, follow. Give it again. Bawa SK Channel dah.
ครับในส่วนตรงนี้ก็จะมี2จุดนะฮะที่ มี เรียกว่าคลิปล็อกอยู่นะครับ อันนี้ก็เปราะแล้วนะครับ จุดที่2นะฮะ ก็เราเอามือล้วงเข้าด้านในนะครับแล้วก็ แทงทะลุออกมานะครับแล้วก็จากนั้นก็ เปิดฝาครอบได้เลยนะครับอันนี้ ลักษณะของหม้อน้ำที่ถอนออกมานะครับก็ ลักษณะก็ สมควรแล้วนะครับ20 กว่าปีนะฮะ อันนี้เราจะเร่งนิดนึงนะฮะ ครับ เนี่ย ก็พยายามนะครับเก็บเศษ อะไรที่ตกลงไปนะครับ แต่นะฮะก็จะมีอีก2จุดนะตรงนี้ ก็มีส่วนของพัดลมนะฮะแล้วก็ส่วนของ คอยร้อนของแอร์นะครับ เดี๋ยวก็จะถอด มาพร้อมๆกันนะครับมันจะมีสายคอมแอร์นะครับยื่นออกมานะครับ ที่แผงอยู่ด้านหน้านะครับ ในส่วนของหม้อน้ำนะครับก็จะติดกับพัดลมนะฮะ พัดลมก็ติดกับ พักน้ำนะฮะหม้อน้ำแล้วก็ มันจะมี ที่ยึด ที่กันสะเทือนนะหรือว่ากันสั่น ของหม้อน้ำนะครับเราจะเริ่ม ที่ ก็เรียกว่าอะไรนะตรงนี้ครับถอด สายน้ำล้นที่เข้า พักหม้อน้ำนะฮะ ก็พยายามดึง ออกมาแบบนุ่มนวลนะก็เปิดฝานะแล้วก็ดูไปมันน้ำก็ถอดมาเลยนะฮะ ส่วนนี้ก็พยายามใช้ความ ใจเย็นนิดนึงนะแล้วก็ที่เอาสอง ขั้วนะฮะเพราะว่าหนึ่ง ป้องกันมันหลุดออกมานะครับ แล้วก็เอาครีมนะงัด มา ที่ก็ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ คนที่เป็นช่างก็ อย่างนั้นก็มีความ ชำนาญอยู่แล้วนะ สามารถเล่นนะก็เคยทำนะ ยังไม่ออกนะครับ <laughs> ก็ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ดึงออกมาแล้วยังนะต้องเอา ครีมตัวใหญ่แน่นะ สักครู่นะครับ เอาครีมตัวใหญ่นะ มันจะได้มีพื้นที่ในการจับนะ แล้วก็ดึง น้ำไหลออกมาก็ช่างนะ ช่างเขาจะไหลไปทางไหนก็ให้เขาไหลไปนะฮะ อันนั้นนะครับก็ทดเช็คดูนะดูสภาพ ของ ปากท่อนะครับของหม้อน้ำก็จะเปราะนะครับ ทีนี้สำคัญมากนะถ้าเปราะแล้วครับอย่าให้ ใช้ รถนะครับไม่ถึงว่า อย่าปล่อยให้ นานนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายต่อหม้อน้ำระหว่างที่เราเดินทางได้นะครับก็ ให้ความลำบาก เกิดขึ้นนะครับเวลารถเสียอะไรกลางทางอย่างนี้นะครับก็ให้รีบเปลี่ยนนะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือจุดที่ ท่อหม้อน้ำ ด้านล่างนะครับก็จะมี สกรู2ตัวนะครับเป็นแบบตัวเมียนะฮะ ก็กันออกมาได้เลยนะครับ ก็ มือนิดนึงนะครับเพราะว่า ทำช่วงไหนมันก็ว่าอยู่ใน ที่โรงเก็บรถนะก็ ต้องใช้ไฟฉายนะ อะไร ตอบมาแล้วนะครับตอนน้ำก็ ออกมานะก็ ประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของ การต่อส่วนล่างก็เรียบร้อยครับจะมีอีก2จุดนะ จุดที่ น้ำมันเกียร์นะ มีท่อ2เส้นนะเล็กๆนะก็ ใช้มือล้วงออกมา ครับแล้วก็จะมีคลิปล็อกมันจะมีแบบ ตัวรัดเหมือนกันนะครับก็เอามือ ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ความพยายามนิดนึงนะฮะ ก็พยายามดึงสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ขั้นตอนที่อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของปลั๊ก พัดลมหม้อน้ำนะครับก็จะมีคลิปล็อกอยู่ที่ พักหม้อน้ำนะฮะ ก็พยายามแกะออกมาให้ดีนะครับพอเดี๋ยวมันเปราะแล้วก็มันแตกนะครับก็ งานเข้าอีกนะครับก็พยายาม ใช้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับงัดออกมาให้ออกนะครับ ส่วน ปลั๊กพัดลมก็ มันจะมีตัวล็อกง่ายๆนะฮะก็ ดึงแล้วก็กด ออกมาได้เลยนะฮะ ส่วน ขั้นตอนนี้นะครับก็ ใช้ความพยายามนิดหนึ่งตรวจสอบสายอะไรให้เรียบร้อยครับอย่าลืมนะฮะสาย2เส้นนะครับด้านล่างนะ2จุดของ ท่อ น้ำมันเกียร์นะครับของออโต้นะฮะแล้วก็ ท่อยาง หม้อน้ำตัวล่างนะฮะ เนี่ยมันติดอยู่นะครับก็ เอามือ นะครับแล้วก็เอาไฟฉายนะก็ส่อง มานะครับเพราะว่าเรา พยายามดึง ขึ้นมานะครับเพื่อ จะไม่ให้โดน ตัวรังผึ้งเขาเรียกว่ารังผึ้งนะของคอยร้อนแอร์นะฮะ ดึง ค่อยๆดึงนะครับก็ มีน้ำหนักนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะ ก็พยายามทำความเข้าใจกับตัวเองนะฮะว่า เนี่ยเราทำได้หรือเปล่านะครับ สิ่งที่ยากก็คือไม่ยากนะฮะแค่ให้ลงมือปฏิบัตินะฮะ ออกมาแล้วนะครับ ก็ดึง เรื่อยๆนะครับดูสายว่ามันติดค้างตรงไหนนะครับ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งนะครับส่อง ดูว่า ที่ตรงไหนครับ ออกมาแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ไปตั้งที่ปลอดภัยนะครับ เนี่ยผมก็ใช้ ข้างๆนี่แหละตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการดึง ตัวหม้อน้ำออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะดูโครงสร้างข้างในนะเวลาเราถอดมาแล้วนะครับมีลักษณะอย่างไรนะเนี่ยพยายามดู คอยร้อนนะครับ ถ้า ดูเผินๆก็ มันก็เป็นหม้อน้ำ <laughs> เหมือนกันนะที่2จุดสีน้ำเงินนะฮะผมก็ อุบไว้นะครับกลัวว่าน้ำมันเกียร์ไหลออกมานะฮะ แล้วก็กันน้ำอะไรเข้าไปในท่อด้วยนะครับก็นี่คือกันไว้ก่อนนะฮะ เพื่อ เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อไม่อยากเสียเวลาหรือว่า ผิดพลาดนะครับก็ประมาณนี้ ครับก็ตรวจสอบเศษ อะไรที่ว่าติดค้างอะไรก็ให้ดู นะว่าเศษฝุ่นเศษหินอะไรก็ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ดูแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับรถ20กว่าปีเนาะ20 ปีพอดี2023เนี่ยส่วนของพัดลมนะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ท่อน้ำเดิมอยู่นะฮะ ท่อยางเนาะโอเคแล้วก็ดูจุดรั่วซึมตรงไหนนะครับ ดูคร่าวๆนะก็ มีลักษณะสนิมอะไรขึ้นมานะครับ ในส่วนของพัดลมนะครับ มันจะเป็น โอเค ประมาณนี้นะฮะ ดูคร่าวๆเช็คดูว่า มี สนิมหรือเปล่านะฮะ มีเศษ ใบไม้ขนนกอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้เข้าตอนไหนเนาะ อันนี้ยางที่ใช้รองนะครับหม้อน้ำ เนี่ย2จุดนะฮะซ้ายขวานะครับ ก็ถอดมาเลยนะครับ เราดูรังผึ้งนะครับ สมแล้ว20 กว่าปีเนาะ แล้วก็จะมีกันข้างบนด้วยนะครับ2จุดก็ ดึงออกได้เลยนะครับ ยางตรงนี้ นะจุดที่1นะซ้ายขวาเนาะ โอเค ในส่วนของหม้อน้ำนะครับของ จากโรงงานนะครับก็จะ มีลักษณะที่ แข็งแกร่งเนาะ ถ้าดูการใช้งานมาแล้วก็ทน มากนะถ้าของ เทียมหรือว่าแบบธรรมดาผมว่าป่านนี้คงพังไปแล้วในขณะที่เอามือ กดนะก็ยังเปราะแต่ยังไม่ได้แตกนะแค่เปราะ มันกับว่าแบบ หักไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตึงสาย น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ เข้ากับ หม้อน้ำตัวใหม่นะครับก่อนที่เราจะไอ้นั่น ถอดนะเราก็ต้องถอด สกรูนะฮะสกรูที่ยึดกับหม้อน้ำก่อนนะว่าพัดลมนะ โอเคนะครับส่วนหนึ่ง ส่วนที่เราเห็นนะครับเป็นการล้าง นะฮะคอยล์แอร์เนาะ ตอนให้มันสะอาดนะฮะเพราะว่าเรา ถอดมาแล้วครับก็อย่างน้อยก็ล้างไปเลยนะฮะ ผมใช้น้ำยาล้าง รถนะไม่ได้ใช้แบบ ตัว ที่เขาแนะนำมานะครับว่าแบบจะไปกัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ กัดผิวของรังผึ้งนะก็ ไม่อยากไอ้นั้นนะฮะก็ใช้ น้ำยาล้างรถ ธรรมดานี่แหละนะฮะถ้าไม่สไลด์ก็สไลด์ประมาณนี้นะครับ ก็พอสมควรนะครับก็ลากน้ำเข้าไปนะครับ มีฟองเล็กๆน้อยๆก็ตามนี้เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชม ดูเป็นแนวทางได้นะครับอันนี้แบบ ไม่ห่วงความรู้นะครับก็แบ่งปันกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ ที่จริงแล้ว มันจะมีก้อนหน้านี้อีกนะครับผมใช้ ที่อัด ก็เรียกว่านะที่สเปรย์ฉีดน้ำ นะครับมาเป็นที่ว่าไม่ได้ตัดส่วนของในการล้างที่ เขาเรียกว่าถ่ายสะดวกนะเพราะว่า ตอนที่ถ่ายไว้ใช้กล้อง อีกกล้องหนึ่งนะก็ ป้องกันน้ำด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ โอเคถ้าสะอาดแล้วก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาถอดสกรูที่ยึดกับ ตัวหม้อน้ำนะฮะจะมี3จุดนะตัวบนก็ตัวล่างตัวหนึ่งนะครับ มี2จุดตรงนี้นะครับข้างบนนะ พยายามดึง อย่าแรงนะฮะเดี๋ยวมันจะพังนะเพราะว่าอายุ ก็นานพอสมควรนะ ดึงไปเลยนะฮะก็ถอดเลยนะฮะ โอเคนะก็พยายาม แกะเรื่อยๆนะฮะ อย่าดึงอะไรให้มัน สุดๆนะเพราะว่าพลาสติกอะไรมันจะเปราะ เพราะว่าอายุการใช้งานก็ เนิ่นนานพอสมควรนะฮะ ก็ค่อยๆกันน็อตออกมานะครับ ครับเรามาดูสภาพนะตอนที่เราถอดหม้อน้ำออกมาแล้วนะกับพัดลมนะว่า มีรังผึ้งนะ เสียหายหรือเปล่านะครับดูลักษณะนะก็จะมี รอย คือรอยก็เรียกว่าสนิมเนาะสนิม นะครับก็ตามเวลาเนาะ ก็ให้เช็คดูนะที่จริงก็ไม่ต้องเช็คนะเพราะว่าเราถอดมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวดูขั้นตอนถัดไปนะคือจะถอดสายหม้อน้ำสายเนี่ยทั้ง3สายเนี่ยไป ในจุด ที่เขาเรียกว่าหม้อน้ำตัวใหม่นะครับ โอเคนะครับ ในส่วน ที่พักหม้อน้ำนะครับถอดมาแล้วก็ ให้เราล้างเลยนะครับเอาน้ำเนี่ยนะครับก็ลากไปเลยนะครับหรือว่า ฉีกไปเลยเนี่ยมันจะออก จากขั้น มันก็จะล่วงออกมาเนาะทะละ นะครับ เนี่ย ออกมากดไม่มีแรงอัดนะครับมันก็จะ ปัดเศษ ทรายเศษอะไรอยู่ข้างในเอาออกมาให้หมดนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับ ทำในส่วน การถอด นะครับสายนะครับก็เราดูต้นแบบ จัดของเดิมอยู่นะครับว่ามันจะมีทิศทาง ด้านไหนนะครับ เราดู2จุดเทียบได้เลย3จุดนะเทียบได้เลยว่า อยู่ทิศไหนนะครับเรามาดูกัน นะ